ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ กับผมนะครับ Koonice Gamer นะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้เจอ DrDroidGamer นะครับ ก็ตามเขาไปเนาะ คนดังครับ ไม่เคยเจอก็ตามไป เราเจอกล่องนั้นแล้วก่อนดีกว่า DrDroidGamer ตัวจริงด้วยนะ ตามเขาไป
ก่อนพักก่อน
เก็บของ
โอ้ย ตรงไปอีกนิดนึง
ว้าไปหาด็อกเตอร์ดอยก่อน อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อ๋อ กำด็อกเตอร์ดอยหาย
นะไม่อ่อน
ด็อกเตอร์ดอยหายนะครับท่านผู้ชม อยู่โดดเดี่ยวแล้วไงกำ นะครับก็อยู่ใน SG77 นะ
เห็นไหมมันคึกคักเห็นไหม
ด็อกเตอร์ดอยหาย เฮ้ยใคร
โอ้ย
ใครก็ไม่รู้นะครับ ก็มันไม่ฆ่าผมก็ปล่อยมัน
เหยียบสองข้างแล้ว
นั่นไงด็อกเตอร์ดอยหรือเปล่า
อ๋อมันให้เหยียบสองข้างมันเบาแม่หน่อย
เย้เจอด็อกเตอร์ดอยแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ข้างข้างนี้
ไหม
แล้วก็สลับน้ำหนัก ให้ข้างขวาไม่เหยียบมั่ง ให้ข้างขวาไม่เหยียบเลย เหยียบแต่ซ้าย
อ๋อมีคนบอกทีมกับผมนะครับแต่ผมก็ทีมกับด็อกเตอร์ดอย เฮ้ยหวัดดีเฟิร์สทีเฮดอ้าวแกไทยนี่หว่า
เหยียบข้างขวาด้วยข้างขวาไม่
อย่ามานี่ เห็นด็อกเตอร์ดอยตีก็ต้องตีตาม เย่เข้าได้ละ ด็อกเตอร์ดอยครับสวัสดีครับ เฮ้ยด็อกเตอร์ดอยอย่าตีผม What เอา ช่วยด้วยด็อกเตอร์
มาขึ้นมา
ฆ่าผมทำไม ด็อกเตอร์ดอย ฆ่าผมทำไม มาดูกันว่าด็อกเตอร์ดอยจะชนะหรือแพ้นะ
โอ้ยเหนื่อยแตก
ถ้ามีเสียงอื่นรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
ยังโดนข้างด้วยใช่ไหม
ก็รอดู
พอก่อนก็ได้ค่อยเอาต่อไม่ไหวแล้ววันนี้
อ๋อโดนด็อกเตอร์ดอยฆ่า
นั่นแหละรู้เส้นแล้ว รู้จุดแก้แล้ว
รอดร.ดอยออกมาก่อนเนาะ
ขนาดมันที่ขามันทะลุน่องแม่รู้
เมื่อไร ดร. ดอยจะออก มาว่า จะนอน รอดร.ดอยไป
ไม่ทอดนั่นแหละให้เหงื่อแตกนั่นแหละดีแล้ว เอาผ่านไขมัน
โดนดร.ดอยฆ่ากำมากเลยอุตส่าห์เจอแท้ๆโดนคนไทยฆ่าด้วยกันกำแป๊บ
สอบผิด
ก็ยัง อยู่นะครับก็
ข้าง ชิดตัวเจ๊หน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละ
เจอดร.ดอยนะก็อึ้ง
เออนั่นแหละ
ครั้งแรกเลยครับที่เจอเนาะ เพราะเพิ่งมาเล่น SG77 ไม่นานนี้อ่ะ ก็ นะ
โอ้นี่ เจ็บมาก
อ๋อมีคนบอกขอเสียงคนไทยหน่อย เราจะไม่บอก ดร.ดอย เฮ้ รอดร.ดอย
มันตึงอยู่ต้องกดให้มันหาย
อันนี้ก็ไม่รู้ TMC ตัวจริงไหมนะครับเนี่ย ตัวจริงเปล่าบอกมาดิ ตัวจริงเปล่า ท่านผู้ชมก็ช่วยดูด้วยนะครับว่า TMC ตัวจริงไหม แต่สำหรับผมผมว่าไม่นะเพราะมันไม่ได้เป็น VIP เพราะ TMC เป็น VIP ไม่ใช่หรอ นี่ไม่ใช่อ่ะ
นั่นแหละ
เราก็ไปรอดร.
นั่นแหละเดินไหม
ดอย ดร.ดอยเกมเมอร์ฆ่าผมเฉย
เอา
ผมทำอะไรผิดก็ไม่รู้
ทำให้หน้าท้องตัวเองน้ำด้วย
นี่เปล่าอ๋อ เกมคุณ
นั่นแหละนั่นแหละ เส้นอยู่ลึกมาก
เมื่อไรดร.ดอยเกมเมอร์มา อยู่นานมากเลยดร.ดอยดูแป๊บ
แต่เหยียบนั่นแหละ
มาหรือยัง เนี่ยผมโดนฆ่าโดยดร.
แต่เหยียบให้เจอยอดเลย
ดอยเกมเมอร์
นั่นแหละ
ใน SG3 นะครับก็ยังไม่มี ใครนะเลย เอ้ยดร.ดอยออกมาแล้วเปล่า นี่ไงครับดร.ดอย ก็ตามดร.ดอยไปครับ ดร.ดอยฆ่าผมเฉย
โอ้ย
เฮ้ยดร.ดอยนายเข้าเซิร์ฟไหน เอาดันเข้า VIP เฉย
นั่นแหละที่มัน คึดคึดคึดใช่เจ็บเลย
ดร.ดอยหลบหน้าเข้า VIP เฉยนะ ผมก็จะมาเล่นในนี้นะครับ
เส้นเอ็นแล้วก็มีกล้ามเนื้อระหว่าง
ก็เล่นต่อ
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ย
ก็แบบอึ้งแป๊บนะครับก็คือเจอดร.ดอยตัวจริงเนาะ ก็ไม่เคยเจอมาเลยแบบคนพวกดังๆ เพิ่งเคยเจอครั้งแรกแล้ว DrDroidGamer ไอเฟิร์สทีเฮดไอไก่นะเมื่อกี้ผมเพิ่งฆ่าแล้วด็อกเตอร์ดอยก็มาฆ่าผม งงมาก
นั่นแหละได้เลย กดลูกกดค้าง
ก็เล่นกันต่อเลย
โอ้เจ๊ต้องตีลังกามาเนี่ยน้ำหนักจะได้เทมา
ข้างขวามั่งแรงเอาแต่ข้างซ้ายข้างขวาแม่ไม่
รอด็อกเตอร์ดอยก็ตัวจริงก็ ดีใจที่เจอเนาะ
แต่ข้างขวาแข็ง
แต่
เอาเข่าลงเลย
เสียดายอย่างหนึ่งอ่ะด็อกเตอร์ดอยฆ่าผมทำไมก็ไม่รู้
ขึ้นไปบนตัวแม่เอาเข่าลง ไม่หันหน้ามาหาแม่เอามือจับหลังแม่
ด็อกเตอร์ดอยฆ่าผมทำไม
แล้วเอาเข่าลงเลย
เสียใจแป๊บด็อกเตอร์ดอยฆ่า
เดี๋ยว เอ้ยอยู่ดีดีดี
แล้วด็อกเตอร์ดอยก็ไปเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งด้วยเนาะ ไปเล่นของ VIP เฉย
จับหลังให้เลย
ผมก็ไม่ได้เป็น VIP เหมือนเขาไง
เส้นซ้ายใช่เลยเส้นที่หัน
ก็เลย ไม่ได้ไปเล่นด้วย เสียดาย เมื่อกี้อุตส่าห์ได้เล่นด้วยแล้ว
ดิ้นไปดิ้นมา
ดันโดนฆ่าโดยด็อกเตอร์ดอยซะนั้น
เพราะเส้นมันแข็งใช่ไหม
ถ้ามีเสียงอื่นรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เงียบดิ โดนด็อกเตอร์ดอยฆ่า สิ้นหวังแป๊บ
หายใจไม่ออก
ไม่เป็นไรต้องรอรอบหน้า เฮ้ยด็อกเตอร์ดอยเข้ามาแล้วครับโอ้โห สงสัยตายเร็ว ผมก็เป็นสายบึ้ม วันนี้ได้สายบึ้มมาวันหน้าไม่รู้ได้สายอะไร เดี๋ยว ตามด็อกเตอร์ดอยไปอีกทีละกัน หวังเชื่อใจนะ
เรือแสง
หายไปแล้ว
เอียง
หายเร็วมาก อ๋อนู่น
เย็น
ป่ะ
อยู่ที่ข้อศอกใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะหนีแป๊บ
งอเข่า
ไม่ใช่ก็ต้องหนีนะ
ยกขาขึ้นเอาเข่าลง
ไปตรงนี้
โอ้มาถึงด็อกเตอร์ดอยฆ่าใครได้ก็ไม่รู้
ขาขวา
ด็อกเตอร์ดอยอย่าฆ่าผมนะ อย่า เอ๊ะด็อกเตอร์ดอย
มันย้ายมา
อย่าฆ่าผมอีกนะ
เด็กมาบอกนี่แกมีสองขานี่จะล็อกขาแม่ไว้
ขอละคราวนี้ ใจดีกับผมบ้างเหอะ เนาะด็อกเตอร์ดอย อย่าฆ่าผมนะ
โอ้ยเจ็บมากเลย
เย้ด็อกเตอร์ดอยไม่ฆ่าผม
โอ้ยขาขวาไม่เจ็บ โอ้ยไม่ไหว ไม่ไหว
แป๊บหนึ่งเขียนตอบกัน เมื่อกี้คุณ
แม่
ฆ่า
อันนี้ก็ยืดเส้นได้
ผมทำไมอ่ะ เฮ้ย ดาบเผลอดอก จึ๊บ โอเคเนาะ ด็อกเตอร์ดอยยังไม่ตาย ตอนนี้ก็ตามด็อกเตอร์ดอยไม่ทัน ไม่รู้จะเร็วไปปานไหนเล่นฆ่าซะทุกคนเลย
ยังนะถ้าไต่มาหลังเมื่อไหร่
ขนาดเมื่อกี้ ยังฆ่า
เอามือไต่นะขาเนี่ยไม่ใช่ขานะ
ผมแบบไม่เกรงใจอะไรเลย ก็เงิบเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ขาขวาเจ็บ พอขาซ้ายก็ยังชั่วขาขวาเจ็บเจ็บ
ด็อกเตอร์ดอยตายแล้วเหรอ
แล้วก็ไต่เอวขึ้นมาหลัง
เห็นไม่เจอชื่อเลย เอาแครอทดันหาอีก
โอ้ ย ขาเจ็บ
อุ๊ย ด็อกเตอร์ดอย
ขาเจ็บขาขวาเจ็บมาก
ถ้าไม่เสียงอื่น รบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
โอ้ยเจ็บมันเจ็บ เจ็บอะไรอีก
ไม่รู้ดิ
เอา
แต่รู้สึกว่า
ฝ่าเท้าให้แม่ก่อนเนี่ยพวกเท้า
ทำไมไม่เจอด็อกเตอร์ดอยเลย
โอ้ย ขาขวาก็เจ็บใครบอกไม่เจ็บวะ
ฆ่ามัน เลือดมันน้อยอยู่
เจ็บแรงกว่าอีก เจ็บแบบแทบจะทนไม่ไหวเลย
โอ้ ได้ของดีมา
ขาซ้ายยังทนไหวนะ
เฮ้ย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 
เอาฝ่าเท้าใส่ให้นะ
เปิดโหมดนี้
อืม
เพื่อให้เห็นรอบด้านแล้วก็จะได้ตีไกลขึ้น แล้วก็จะแบบ
เจ็บหมดเลยขาขวาใครบอกไม่เจ็บวะ
จะคอมโบคนอื่นได้เยอะนะถ้า เอ้า ตายเองซะงั้น
โอ้เลือด
ตามแป๊บ อุตส่าห์ เจอด็อกเตอร์ดอยนะ อ้าว เสียดายมากเลย เนาะก่อนจะปิดเดี๋ยวพาให้ทุกท่านได้รู้ที่ดีๆ เอ๊ะเมื่อกี้ผมเล่น SG อะไร
ท่าไหนลูก
ผมเล่น
เจ็บ
SG อะไรวะ
ลงลึกอยู่แล้วมันโดนอยู่แล้วเนี่ยพูดไม่ออก
เนี่ยเหรอ
ไม่ได้ตั้งทิ้งไว้ไง
ท่านี้ง่ายมากเลย
ไม่รู้ดิ แต่รู้อย่างเดียวเล่น ที่ถ้ำเนาะ พาไปที่ที่ สวยสดงดงามมั้ง ก็ขุดขึ้นไปนะ แล้วก็เดินตรงไป ก่อนจะจบคลิปว่าจะพาไปที่ดีๆ
อย่านั่งนะน่องแม่กระดูกหัก
เจอด็อกเตอร์ดอยแล้วก็ตายกำมาก
รับได้ไหม
อุตส่าห์เจอ
แม่ก็รับทั้งตัว
ตายเร็วซะเหลือเกิน
น่องต้องอีกข้างเหยียบน่องได้เหยียบไม่ได้
ฮะ
เหยียบได้แต่ขาเนี่ย
เจอด็อกเตอร์ดอยครั้งแรก นะ ก็ดีใจเป็นพิเศษ
น่าจะไม่ได้อยากมีไม้
ก็มาทางนี้ต่อนะครับ
จับ
ขึ้นมาแหละให้ขึ้นทางนี้ แล้วก็ ปื๊บ ไปทางนี้ไม่ได้แล้วเหรอ เอ๊ะตอนนั้นยังได้อยู่เลยนี่มา
ไม่โดนเส้นมันเจ็บเนื้อ
นะ
He is the most petite person I know. He is flattering.
เจ็บอ่ะ
He is that? นิ่มกว่าต้นเมื่อกี้ตาย
เดี๋ยวพาไปที่ดีๆนะครับ
In the end, we have only our instincts. Patience, care, and a little warmth from the sun.
เดินลงไปไม่ได้เฉย
จริงเหรอ พรุ่งนี้มัน
อ๋อทางขึ้นอยู่ทางนั้นนะครับ
ก็วันเสาร์
อู้ด็อกเตอร์ดอยชนะครับโอ้โหแบบ ด็อกเตอร์ดอยโหดมาก เล่นอีกรอบแล้วกัน ด็อกเตอร์ดอย GG
เสาร์
เขาก็จะไปหาด็อกเตอร์ดอยกันเนาะ ไปเล่นกับด็อกเตอร์ดอยอีกรอบ
เสาร์หน้าเดินทาง
หวังว่าคราวนี้คงไม่ฆ่าผมอีกนะด็อกเตอร์ดอย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ฆ่าแหละ
สบายมาก
แต่ว่าโดนคนอื่นฆ่าซะงั้น ตามด็อกเตอร์ดอยไม่ทันอะเนาะ
ด้วย อะไร
เมื่อกี้ด็อกเตอร์ดอยน่าจะเข้านี้
ลื่นล้ม
ห้องน้ำนี่ตอนยายมา
เนี่ย ไปโดนยังไง
ที่เหลี่ยมที่ดังหน้าโอ้ย
นั่นใช่ด็อกเตอร์ดอยหรือเปล่า
เจ็บแทบจะร้องไห้
นั่นน่ะ เห็นเป็น VIP
เกาให้เลยคันเลย
ซูมหน่อยดีกว่า ซูมซูมซูม
ซ้าย ขวาด้วย
ออกภาพเกม ไม่ใช่ด็อกเตอร์ดอย นะครับก็ออก
เป็นแผลยังไง
ล็อบบี้
สามเหลี่ยม
ปึ๊บ
เนี่ยนี้
กลับมาล็อบบี้แล้ว
ไม่รู้แบบดำ
ตามหาด็อกเตอร์ดอยต่อ
มันไม่ถึงจังอยู่ตรงนี้นะ
แบบ มันค้ำๆจนรู้ว่าเออเนี่ยมันสามแบบสีผิวแม่แต่ก็ไม่
อ๋อเจอ TMC นะครับไม่รู้ตัวจริงไหมนะครับก็
ก็โดนที่เหลี่ยมนี้มุมนี้
ช่วย นั้นด้วยนะครับ
มุมอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมเนี้ย
ช่วย
พอถูถูถูเสร็จมันจะขึ้นมาแล้วรูด
ตอบผมด้วยนะ ไม่รู้ TMC ตัวจริงไหมเนาะ
นี่แหละเมืองบ้านเราเจ๊รู้สึกว่าเจ๊อยากจะเอาถุงเท้าตัดแปะมือไหม
อยากเจอด็อกเตอร์ดอยอีก
ลบมุมไม่ออกเลย
อีกคนนี้ เอ๊ะหวัดดีนายจำเราได้ไหมที่เจอกับด็อกเตอร์ดอยด้วยเอ้ย จำไม่ได้เลยช่าง เจอ TMC นะแต่ไม่รู้ตัวจริงไหมเห็นพี่ด็อกเตอร์ดอยบอกว่าไม่ใช่ตัวจริง อุ๊ย อยากเจอกับด็อกเตอร์ดอยอีก นี่ครับ นะ อยากเจอกับด็อกเตอร์ดอย เริ่มแล้วก็ หนึ่ง โอ้โหมันจะวิ่งเร็วไปป่านไหนนี่เอา โอเค ได้นี่มา วิ่งไปทางนี้ มีใครตามมาเปล่า ไม่ควรมาทางนี้อย่างยิ่ง
โอ้ขอดู
ทีนี้ตรงกระดูก
ฆ่านั้นก่อนดีกว่า ชิงดาบหินมา
สันหลัง
โจเทคนิค
ตอนไม่ได้ตะกร้อแล้วแม่เสียบ
ตีคอมโบสลาตัน
ตรงสันหลัง
โจ มานี่
เนี่ยต้องโค้งอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเสียบลงข้างล่างอันนึงแล้วข้างใน
เปลี่ยนหน้านี้ก่อน
แม่รู้เลยว่าตรง ตรงนี้ เนี่ย
มานี่ซะดีๆอย่าหวังว่าจะหนีได้นะ
ตาย
โจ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 นี่
โอ้นี่ตัวนั้นติดกูสาว
เห็นไหมคลอดลูกทีนึงโดนเสียบบนเสียบล่าง
ใส่
พอคนที่สองก็เสียบอีกไม่เอาแล้วคนที่สามไม่เอาแล้ว
รู้สึกเหมือนมีใครตามมา เราใส่ตาฝาดเนาะ
แต่
กิน
เจ็บแต่ลูกมันต้องแลกด้วยชีวิต
โอ้ my god เจอคน
สมัยก่อนเขาคลอดลูกตายก็อย่างนี้
ไปไฟมันอึดอึดอู้อู้
การแพทย์มันไม่ถึง
คอมโบมันคอมโบคอมโบ
กี่โมงแล้ว
คอมโบ
4 ทุ่มแล้วจะ4 ทุ่มเลย
คอมโบมัน
ก็ว่ายาสลบมันน่าจะเห็นฉีดลงไป
นี่ เทคนิคนี้ครับเทคนิคของผม
ว่าฉีดอะไรก็รู้สึกว่ามันเจ็บลงไปมันไม่ใช่เข็มเนี่ย
ใช่เขามีผลไง เขาก็กลัวผลข้างเคียงไง
แล้วต้องฉีดตรงนั้นหรอ
แล้วต่อไปจะเจ็บหลังเจ็บกระดูกสันหลัง
กางเกง ชิปใส่
ทำไมเขาไม่ให้กินยาทำไมเขาไม่เคยกินยา
อู้เจอกางเกงที่ดีกว่านั้น
เขาไม่ได้ดมยาสลบไงถ้าดมยาสลบจะไม่รู้สึกใช่ไหมอันนี้แม่รู้ทุกกระบวนการ แค่แม่ไม่รู้สึกเจ็บ
เดี๋ยวเก็บไม่ได้
เพราะมันจะชาจนถึงปลายเท้าเลย หมอก็จะเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มคึงจิ้มลงไปถึงขาว่ารู้สึกไหม ถ้าเราไม่รู้สึกเมื่อไหร่เขาก็เริ่มการผ่า กรีดเลย
ปึ๊บ ที่เห็นในซีรีส์แล้วแบบโอ้โหเลือดออกเว้ยฟ้องมาแต่กดเลยอ่ะโอ้
นั่นไง ก็กดมันก็ออกตามที่รอยกดมีดเลย
เจ๊ดูมันฉีด
ตาย
เบาๆหน่อย แล้วก็
ไม่
นี่ไงเจอกล่องแล้ว อู้เจอเกาะที่ดี
ปิดเลยลูกที่เข้ามา
ใช้เวลามากี่นาทีแล้ววะ โอ้20 กว่าแล้วมั้งเนาะก็
พรุ่งนี้จะ ยังไง
เป็นคลิปฉลองที่เจอด็อกเตอร์ดอย
ไปแต่เช้าว่ามาตอนเที่ยง
ไปแต่เช้า
เออน้องก็ไปแต่เช้า เพราะน้องรับผลสอบ แล้วก็ได้ไปที่บ้านนู้นไปหา
ด้านในมีทางเข้านี่หว่า
เออ
อืม
เครื่องนี้
อะไรดีอะ
เสียดายมากอุตส่าห์เจอด็อกเตอร์ดอยอุ้ยกล่อง refill กลับแป๊บ อ๋อมีกล่องด้านบนด้วยนะ เกือบไม่เห็น อู้ full iron แล้วครับตอนนี้ แล้วก็ full ทองด้วย
เอาหมาแม่จะทิ้ง
ตอนนี้ผมก็ได้ full iron นะครับก็เหลือ
ออนเซ็นเขาก็ช่วยเรา เซ็นแบบไม่ใช่เหรอ
คนเล่นอยู่6คนเนาะ
โอ้โหน้ำตาไหล
ฮ่าฮ่า
โอ้โหเจ๊ทำไมแบบอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยนั่นดีแล้วอ่ะ
กางเกงเดินแม่ก็โอเคเลย
ไปครับดาบ กันเถอะ
ใช่แต่อายุยังขึ้น
เฮ้ย
อันนี้เจ๊จัดทรงไม่ได้โบ
สงสัยจะคราฟไม่ได้นะ
จัดไม่ได้
ไม่รู้สาย creeper มันให้วาง TNT แค่ลูกเดียว ไม่รู้มันจะให้มาทำเพื่อ ไปไฟกับมันเลย ช่วงนี้แหละที่มันเผลอ
นั่นน่ะ
กำมัน full iron ละ โหดกว่าเราอีกตบมันแบบ critical
น้ำตาไหลแม่เรียก
โจโจ หัวใจเดียวหัวสุดท้ายโจ โจ นะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับก็จะพาไป ที่ดีๆเนาะ ที่สวยๆงดงาม ก็ทางนี้นะครับมาเลย ผมจำได้ละ ตามมาครับท่านผู้ชม
นั่นน่ะ หมายถึงอะไรนะ
ทางนี้ เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ ตืดตืดตืด นะครับก็จะมาถึงตรงนี้ก็เดินขึ้นไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขุด
ดูเบรน
เพื่อขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงไป
เอาตั้งดีกว่ามันกำลังจะขึ้น
นะครับก็จะเจอ แบบนี้นะครับก็ ขุดตรงนี้ลงไป ปึ๊บ ก็จะเจอที่นี้นะครับ นี่ มันก็จะเป็นหาด นะครับก็เป็นหาด สวยๆ เป็นที่รับของ เซิร์ฟ LBSG นะครับไลโบบ นะครับนี่ก็จะเป็นหาดสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นปลากัว <laughs> มาถึงล่วง โอ้ โอ้กระเด็นเฉย ขึ้นไปดิ นะครับ นี่แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มีอีกที่หนึ่งที่สวย นี่ถ้าสมมติตรงนี้นะครับมันกั้นไม่ให้ไปใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมก็ขุดทรายตรงนี้ให้ตัวท่านผู้ชมลงไป ปึ๊บแล้วมันก็จะไปได้นะ แล้วก็ว่ายไปถึงน้ำตรงนั้นนะครับก็จะเจออะไรที่ สวยสดงดงาม นี่ครับ เบื้องหลังของ และไอ้โบฟ SG นะครับเซิร์ฟเวอร์ ก็ ขึ้นไปเลย การชะลอนะครับเจอด็อกเตอร์โดยตัวจริงก็ พามาที่ลับของ LBSG นะครับก็ มาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ถ้ามาตรงนี้ก็ขุดแล้วก็ขึ้น นะครับยังไม่ให้ดูนะครับก้มหน้าก่อน นะครับก็วิ่งไปฟึบ ตรงนี้นะครับแล้วก็เตรียมพบกับสิ่งที่ตื่นตานะครับ แต่เด้นะครับโปเกมอน นะครับ ก็ขึ้นมา บนหลังมันได้ นะครับเป็นที่ที่ยังไม่มีใครรู้ มีคนรู้แหละแล้วเข้ามาบอกผมนะครับในเซิร์ฟนี้เลยครับพามา เนาะ นี่ครับก็เป็นโปเกมอน นะครับก็ สวยสดงดงามนะครับของไลฟ์บ๊อบ SG นะครับ ก็งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบด้วย ตรงนี้เลย นะครับก็ นะครับ นี่ ก็ แค่นี้นะครับก็ของ ความลับของเซิร์ฟนี้เนาะก็จบเพียงแค่นี้นะครับ จบหน้ารูปปั้นนี้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์แต่ถ้ายัง แคร์ก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย